มีหลายสโมสรที่สนใจต้องการจะเซ็นกับทางด้านของโจนาธาน เดวิส เมื่อเขาจะเป็นฟรีเอเจนต์ในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าใช้ไม้ไหนกันแน่ เมื่อลิเวอร์พูลมั่นใจจะต่อสัญญาฉบับใหม่ซาร่ากับฟานไดทันก่อนซัมเมอร์ในครั้งนี้ แต่ว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนอาจจะไม่ได้แล้ว อะไรยังไงจออำลาหงแดงลิเวอร์พูลสื่อเผยเทรนเตรียมจะย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดนะ อะไรยังไงสุดทึกเขิมเมื่อเอนโดลั่นเป้าหมายในการพาญี่ปุ่นคว้าแชมป์บอลโลก
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่อกันนี้โจนาธาน เดวิสนะฮะกองหน้าดาวรุ่งของเรอัลกำลังตกเป็นที่สนใจของหลายสโมสรในยุโรป มีการรายงานข่าวว่า Liverpool FC เป็นหนึ่งในทีมที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับเขา อย่างไรก็ตามมีข้อมูลนะว่าโจนาธาน เดวิสจะหมดสัญญากับทางด้านของเรอัลในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ดังนั้นเขาจะไม่เป็นฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ทำให้สโมสรต่างๆรวมไปถึง Liverpool FC จะต้องเจรจาในการซื้อขายกับทางด้านของเรอัลหากต้องการตัวเขาในครั้งนี้นอกจากนี้แล้วมีการรายงานข่าวว่า Liverpool FC กำลังมองหานักเตะหน้าใหม่เพื่อจะเสริมทัพนะฮะ ในตำแหน่งตัวรุก โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคนในครั้งนี้ ดังนั้นแม้ว่าโจนาธาน เดวิดจะเป็นที่สนใจของหลายสโมสร แต่การที่เขาจะหมดสัญญาในปี 2025 ทำให้การย้ายทีมช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ยังคงไม่เป็นไปได้ในครั้งนี้ อะไรยังไงลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานข่าวนะว่าลิเวอร์พูลเชื่อมั่นนะว่าจะสามารถเจรจาเพื่อจะต่อสัญญารั้งตัว2แข้งตัวหลักที่จะหมดสัญญาอย่าง Mohamed Salah และก็เฟอร์จิล ฟานไดค์เอาไว้ได้ก่อนช่วงซัมเมอร์จะมาถึง โดยทีมหงแดงกำลังเจรจาเพื่อจะต่อสัญญากับซาร่าและก็ฟานไดค์ซึ่งสัญญาปัจจุบันจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรมีความหวังที่จะรักษาผู้เล่นทั้งสองไว้กับทีมต่อไป ซึ่งซาร่าในวัย 32 ปีเองนั้นมีส่วนร่วมกับ 44 ประตูในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งคิดเป็น 64% ของประตูทั้งหมดของทีม แม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับความสนใจจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ว่าทั้งสโมสรและผู้เล่นต่างก็ต้องการทำงานร่วมกันต่อไปในครั้งนี้สำหรับฟานไดค์ในวัย 33 ปีมีการรายงานข่าวว่าเขาได้พูดคุยกับประธานสโมสรและก็ที่ปรึกษาด้านการกีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมงหลังการแข่งขันจากสัญญายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังคงมั่นใจนะว่าจะสามารถต่อสัญญากับเขาในครั้งนี้ได้โดยในขณะเดียวกันเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กำลังจะย้ายไปที่เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเหลือเพียงแค่ลงนามในสัญญาในครั้งนี้เพิ่มเติมเพียงแค่เท่านั้นเองนะ อารันยังไงมีการรายงานข่าวนะว่าทางด้านของฝั่งเทนเนสเดอร์อาโนก่อนหลังลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรและก็เตรียมจะใกล้ย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยจากการรายงานของแคร็กออฟไซด์ระบุเลยนะว่าเทนเนสเดอร์อาโนดาวเตะวัย 16 ปีรายนี้มีแนวโน้มที่จะอำลาลิเวอร์พูลแบบที่ไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้หลังปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดจากทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลทางอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเองนั้นก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อยู่กับทีมต่อไปแต่ก็ไม่สามารถที่จะรั้งดาวเตะรายนี้เอาไว้ได้ซึ่งงานนี้เรอัลมาดริดเองก็ให้ความสนใจในตัวของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มาอย่างยาวนานและก็ทีมราชชุดขาวมั่นใจได้เลยนะว่าจะสามารถโน้มน้าวให้กองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้มาร่วมทีมเพื่อที่จะเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษอย่างจูดเบลลิงแฮมในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ทางนี้เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์และก็ Mohamed Salah เอง2ผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลต่างก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันโดยที่ยังไม่มีแนวโน้มว่าทั้งคู่เนี่ยจะเซ็นสัญญากันใหม่กับสโมสรในครั้งนี้หรือไม่ อารันยังไงวาตารุเอนโดกองกลางกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นฝันไกลหวังจะพาชาติของตนเองคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ให้จงได้หลังล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติบาห์เรนไปได้ 2-0 ตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี 2026 ได้เป็นที่เรียบร้อยทำให้ญี่ปุ่นนั้นกลายเป็นชาติแรกที่ตีตั๋วไปลุยฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และก็แคนาดาเป็นเจ้าภาพร่วมกันจากการที่ลงเตะรอบคัดเลือกทั้ง 6 โซนหลังเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 19 แต้มทิ้งห่างอันดับ 3 ถึง 6 ในกลุ่ม 12 แต้มในขณะที่เหลืออีกเพียงแค่ 3 นัดนอกจากนี้ญี่ปุ่นยังสามารถที่จะคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นสมัยที่ 8 ติดต่อกันนับตั้งแต่ครั้งแรกในปี 1998 2002 2006 2010 และก็ 2014 2018 และ 2022 และสุดท้ายก็คือ 2026 ล่าสุดเอนโดจากสโมสรลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศเป้าหมายต่อไปของญี่ปุ่นซึ่งเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่สำหรับชาวอาทิตย์อุทัยทั้งประเทศบอกว่าผมได้สื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมให้อดทนระดับหนึ่งและก็รักษาสกอร์ไว้อยู่ที่ประมาณ 0-0 ในครึ่งแรกและผมคิดว่ามีความตึงเครียดเล็กน้อยแต่ผมคิดว่าการแก้เกมในครึ่งหลังหรือพูดอีกในหนึ่งก็คือการเล่นได้ดีในครึ่งหลังทำให้เราคว้าชัยชนะในค่ำคืนนี้เป้าหมายของผมตอนนี้ก็คือการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกตอนนี้เป้าหมายแรกของเราฐานะฟุตบอลโลกตัดสินไปแล้วผมคิดมาเยอะแล้วเกี่ยวกับสิ่งที่ผมสามารถพูดได้ฐานะกัปตันทีมนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของทีมนี้ในครั้งนี้ด้วยดังนั้นผมจึงอยากจะแบ่งปันเป้าหมายนี้กับทุกคนอีกครั้งไม่ใช่แค่กับผู้เล่นด้วยกันเท่านั้นแต่รวมไปถึงแฟนบอลด้วยว่าเราเองนั้นกำลังมุ่งเป้าไปที่อะไรกันแน่ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวตลาดซื้อขายชื่อดังรายงานข่าวบอกว่ามีการเคลื่อนไหวรอบตัวดาร์วิน นูนเญซกองหน้าชาวอุรุกวัยของลิเวอร์พูลเกี่ยวกับนะฮะการย้ายออกจากคณะของทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเอเจนต์นักเตะเองนั้นกำลังสำรวจตัวเลือกสำหรับการย้ายทีมหลังจบฤดูกาลโดยนูเยสเองนั้นก็ย้ายมาจากทางด้านของฝั่งเบนฟิก้าโดยค่าตัวที่สูงถึง 64 ล้านปอนด์อาจจะเพิ่มเป็น 85 ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขตั้งแต่ปี 2022 แต่จนถึงตอนนี้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วมากถึง 136 นัด ยิงได้ 40 ประตู กับอีก 24 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าเป็นยังไม่สามารถจะสร้าง Impact นะฮะที่คาดหวังจากกองหน้าตัวหลักของทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมได้สำหรับด้านของฝั่งฤดูกาล 2024 เขาลงเล่นไปแล้วมากถึง 40 นัด ยิงได้เพียงแค่ 7 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ซึ่งก็บอกได้เลยนะว่าเป็นตัวเลขที่น้อยเมื่อเทียบกับบทบาทของกองหน้าตัวเป้าทำให้เจ้าตัวนั้นถูกวิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับความเฉียบคมในการจบสกอร์และก็การเล่นที่ขาดความแน่นอนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยภายใต้นะผมการคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตนะฮะกุนซือใหม่ที่กำลังเข้ามาลิเวอร์พูลเองนั้นก็มีแผนที่จะเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าเพื่อที่จะยกระดับเกมรุกของทีมและก็มีการรายงานข่าวว่าพวกเขาเองได้ลิสต์รายชื่อนักเตะเป้าหมายไว้ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็แตกต่างจากรายชื่อที่ถูกพิจารณาในตลาดช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้านนูเยสเองก็รับรู้ถึงสถานการณ์ของตนเองและก็ยอมรับเลยนะว่าเขามีโอกาสสูงที่จะต้องย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งน่าจะเป็นการปิดฉากช่วงเวลา 3 ฤดูกาลกับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลที่เรียกว่าไม่สามารถจะโชว์ฟอร์มได้อย่างที่คาดหวังเอาไว้ยังคงต้องรอดูกันว่าทีมใดจะยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลและว่ากองหน้าไว้ชอบแบบนี้จะเลือกไปค้าแข้งที่ไหนต่อไปแต่ว่าที่แน่ๆคือซัมเมอร์นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทั้งนูเยสและก็ลิเวอร์พูลในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ ไม่อยู่แล้วเมื่ออลีสซง เบ็คเกอร์นายทวารทีมชาติบราซิลล่าสุดถูกกาส่งตัวกลับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยหลังได้รับอาการบาดเจ็บที่ศีรษะจากเกมคัดบอลโลกกับโคลัมเบียวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยอลีสซง เบ็คเกอร์ผู้รักษาประตูคนสำคัญของฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะถอนตัวจากทีมชาติบราซิลเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันศุกร์ที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาหลังได้รับการกระทบกระเทือนศีรษะจากเกมฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นัดที่บราซิลเปิดบ้านพิชิตโคลัมเบียไป 2-1 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคมฐานี้ยอดนายทวันวัย 22 ปีได้รับอาการบาดเจ็บจากจังหวะกาชนกับดาวินสัน ซานเชสประกันหลังทีมชาติโคลัมเบียช่วงกลางครึ่งหลังก่อนที่ทั้งสองคนจะถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมในช่วงนาทีที่ 78 ในครั้งนี้ โดยตามสมาพันธ์ฟุตบอลบราซิลหรือว่า CBF ยืนยันแล้วว่าอลิสซง เบ็คเกอร์ตอนนี้สบายดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เจ้าตัวก็จำเป็นจะต้องถูกส่งตัวกลับสโมสรต้นสังกัดตามกฎระเบียบฟีฟ่าเกี่ยวกับเรื่องการกระทบกระทั่งกระเทือนที่ศีรษะของตัวผู้เล่นที่เกิดขึ้นขณะที่ลิเวอร์พูลก็คอนเฟิร์มนะว่าอลิสซงกำลังเดินทางกลับสโมสรเพื่อประเมินอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมซึ่งนั่นหมายความว่าอลิสซงจะอดช่วยบราซิลในเกมคัดบอลโลกนัดสำคัญกับอาร์เจนตินาวันอังคารที่ 15 มีนาคมที่จะถึงนี้โดยการบาดเจ็บของอลิสซงก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับลิเวอร์พูลที่มีโปรแกรมเตะพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองที่สนามแอนฟิลด์วันพุธที่ 2 เมษายนที่จะถึงนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันทุกครับ